A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it.
ครับผมสวัสดีครับผม naphusin นะครับ ก็ต่อเนื่องนะครับจากช่วงที่แล้วนะครับ ที่เราจะพูดถึงว่าการตั้งค่า website นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับทุกท่านที่ต้องการทำออนไลน์นะครับ website เนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่เราต้องมีนะครับซึ่งการสร้าง website เนี่ยก็ ไม่ได้ยากนะครับเราสามารถสร้างบนมือถือก็ได้นะครับ หรือว่าทำเสร็จบนมือถือแล้วก็ไปแก้งานต่อบนเดสก์ท็อปบนโน้ตบุ๊กก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้อง อยู่บ้านทำงานออนไลน์นะครับสภาวะที่เราต้องอยู่บ้าน ต้องเจอกับโรคภัยโควิดอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็ถือโอกาสนะครับวันนี้ช่วงนี้ก็ เรียนรู้ระบบออนไลน์ไปด้วยนะครับ โอเคครับเรามาดูการตั้งค่า website กันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า website ของเราแล้วนะครับ กดเข้ามาที่ เครื่องจักรครับผม แล้วก็มาหาคำว่าคำว่าจัดการ จัดการ site ครับ โอเคนี่คือหลังบ้านของ website ของเรานะครับ เราสามารถแก้ชื่อ website ได้ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับโอเค ตรงนี้จะเป็น หมายความว่าเวลาคนคลิกเข้ามาที่เว็บเรานะครับ ไอ้คำประกาศนี้ก็จะเด้งขึ้นมาให้เขาเห็นนะครับ ว่าเว็บที่เขากำลังเปิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการดูหรือไม่ ก็แสดงว่าเราต้องใช้คำที่คล้ายๆกับ ชื่อเว็บเรานะฮะ อาหารเสริมบำรุงสายตานะครับผมจะพิมพ์คำประกาศคำนี้ โอเคครับเสร็จแล้วนะฮะ ก็คำอธิบายไซต์นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ว่าเราจะอธิบายว่ายังไงดีนะฮะ ก็ ผมพิมพ์ว่า รีเมอร์ ดูแล สายตา คู่ โอเคนะครับ คำอธิบายผ่านไปนะครับ ต่อมาคำว่าเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ไม่ต้องไปแตะนะครับ โอเคครับผม อันนี้คือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของเว็บตัวนี้เราใช้ไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็คือคำว่าคัดลอกไซต์ นะครับ ก็คือหมายความว่า ถ้าเราจะ ทำซ้ำ website นะครับ เราก็สามารถมากดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะลบ website ก็เหมือนกันครับ ก็นำออกไซต์นี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ โอเคสำหรับคำว่ากำหนดค่าการค้นหา มันคือตรงไหนครับ โอเคนี่ฮะ ตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับ ข้างบนนี้นะครับ คือเว็บของเราจะมี เหมือนปุ่มค้นหานะครับ ค้นหาเนื้อหาภายในเว็บของเรานั่นแหละ โอเค เราก็ เอาออกไปก่อนเลยดีกว่านะครับ แตะด้านบนนะครับ แตะให้ขีดออก ให้ให้ไอ้ตัวเครื่องหมายถูกเนี่ยด้านบนออกนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่เราต้องตั้งเลยนะครับ ก็คือ ให้มันเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ แตะปุ่มถูกได้เลยนะครับ โอเค จบแล้วครับ การตั้งค่า website เสร็จแล้วก็ไปบันทึกได้เลยนะครับ กดบันทึกแล้วนะครับ สังเกตว่า ตรงนี้มันแจ้งว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงของคุณแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรากลับไปยัง website ให้กดตรงปุ่มคำว่าตรงนี้ฮะ ตรง ชื่อเว็บของเรากดเข้าไปเลย โอเค เห็นไหมครับ เจอแล้วคำประกาศเด้งขึ้นมาแล้วว่า อาหารเสริมบำรุงสายตาเห็นไหมครับ เรากดรับทราบ โอเคครับ แล้วก็ ตรงจุดที่ มีค่าค้นหาที่เหมือนกับ หน้าตาที่จะต้อง search หาเว็บแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ โอเคนะสำหรับการตั้งค่า website ก็ ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ มีเพื่อนถามว่าแล้วเราจะเข้าเว็บเข้ามาได้ยังไงนะครับ โอเคลอง เราลองออกไปก่อนนะครับ อ่านะครับ ออกไปก่อนนะฮะ เราลองเข้า Google ใหม่นะครับ นี่ครับ website ของเราก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเราไปหาเว็บที่เราสร้างกันเมื่อตะกี้ครับว่าอยู่ไหนบ้างโอเคนะครับ เจอแล้วครับ รีเมอร์อาหารเสริมบำรุงสายตา แตะเข้าไปนะครับ ก็จะเจอแล้วฮะ โอเค พอกดเข้ามาแล้วเราให้เวลาเราแก้งานนะครับ เราจะแก้เพิ่มเติม website ต่างๆนะครับ ให้กดคำว่ามุมมองเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะเจอดินสอนะฮะ เห็นปุ่มดินสอแสดงว่าแก้งานได้นะครับ โอเคนะฮะ ก็สำหรับการตั้งค่า website นะครับ ก็ผ่านไปนะครับเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพูดถึงการลงข้อมูลนะครับ ลงภาพนะครับ แล้วก็การตกแต่ง website ในเนื้อหาอื่นๆนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.